ตัว MSM นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารประกอบกำมะถันตัวหนึ่งนะครับ ที่มี เป็นรูปแบบอินทรีย์ที่ปลอดภัยนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างโปรตีนเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับ เช่นคอลลาเจนกระดูกอ่อนเอ็นเห็นไหมมันมาเรื่องเอ็นละ มาเรื่องเอ็นเรื่องเอ็นกล้ามเนื้อ ตัวแรกเนี่ยคอลลาเจนทูเน้นกระดูกอ่อน เน้นนู่นนี่นั่น เน้นโปรตีน แต่ว่าตัว MSM เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับคอลลาเจนไม่พอนะ มันทาบเกี่ยวในเรื่องของคอลลาเจนด้วย แล้วก็ยังไป กระตุ้นการสร้างของเอ็นกระดูก แล้วก็มันมีเอ็นจำได้มันมีเอ็นเกี่ยวพันเอ็นด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมอันนี้มันช่วยเอ็นทั้งหมดเลย กระดูกอ่อนก็ช่วยเอ็นกระดูกเอ็นกล้ามเนื้อนะครับ หมดเลยนะครับประโยชน์ MSM นะครับ คือ <coughs> สร้างกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็น บรรเทาอาการไม่ใช่ MSN นะครับ MSM นะครับบรรเทาอาการอักเสบและปวดข้อ แล้วลดการเจ็บปวดเส้นเอ็นตามบริเวณร่างกายบางคนเคยได้ยินไหม เจ็บปวดเส้นเอ็นไปทั้งตัวเลยนะครับปวดเมื่อยไปหมดเลยนะครับ ก็ทานตัวนี้ก็ช่วยนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับ ลดโอกาสการเกิดแผลเป็นและการกล้ามเนื้อเกร็ง แล้วก็ลดกรณีเอ็นอักเสบและนิ้วล็อกบางคนแบบถือเป็นไงครับ นิ้วล็อกอ่ะหรือแบบ
ใช้มือถืออย่างเงี้ย
พิมพ์ ใช้มือถือเงี้ยมือถือเงี้ย นิ้วล็อกหรือไม่ก็ ถือถุงกับข้าวถือของช้อปปิ้งนิ้วล็อกนะครับอะไรนะฮะ ชานิ้วอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ช่วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของกรดอะมิโนที่มีส่วนในการสร้างเนื้อเยื่อต่างๆนะครับตัว MSM เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ดีมากๆต่อของเรื่องข้อนะครับ MSM ดียังไงอุดมด้วยกรดอะมิโนที่ชื่อว่าซิสเตอีนนะครับเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญที่ อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการสร้างเส้นเอ็นและคอลลาเจน สร้างความแข็งแรงให้เส้นใยคอลลาเจนนะครับแบบชนิด triple helix นะครับที่อยู่ภายในข้อนะครับ ช่วยในเรื่องของลดการปวดและการต้านการอักเสบด้วยนะครับ และกินปลอดภัยเขาบอกว่าเป็นแหล่งธรรมชาติจากสารอาหารที่เป็นซัลเฟอร์ คือ ทำไมต้องมีซัลเฟอร์ซัลเฟอร์มันก็จะช่วยในเรื่องของ ระบบต่างๆ และการเรื่องฮอร์โมนนะครับ มีมากจริงมีมากในทุเรียน ที่มีกลิ่นนะครับนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าปลอดภัยนะครับ เป็นจากธรรมชาตินะครับ มีการวิจัยมาดูการวิจัยดีกว่า การวิจัยนะครับ MSM มีการวิจัยว่าบำบัดการปวดได้เลย พอๆกับยา NSAID เขามีการวิจัยว่าคนหนึ่งกินยา NSAID คือยาลดปวดที่เป็น กินนานๆแล้วไตไม่ดีนะครับ กับเอา MSM มากินนะครับ ปรากฏว่าผลเหมือนกันเลย คือเหมือนกับว่า ถ้าไม่คนไม่กินก็ไม่ลด แต่คนกิน NSAID กิน MSM เฮ้ยได้ผลการลดปวดระดับเท่ากับยาเคมีนี้เลยนะครับ ในช่วงปี 1930 นักวิจัยพบว่าผู้ป่วยโรคข้ออักเสบมักมีภาวะขาด MSM ในร่างกาย นะครับ สารนี้มันก็อยู่ในร่างกายเรานะครับ เมื่อกินพวก แร่ธาตุกำมะถันเช่นไปกินทุเรียนอ่ะ มันก็จะมีสารนี้การสร้างผลิตมากขึ้น บางคนบอกว่าวิแบบนี้กลับไปกินทุเรียน ก็สักพูหนึ่งพอได้ครับ เขาบอกว่ากินทุเรียนให้เป็นยาเนี่ยพูหนึ่งครับไม่ใช่ลูกหนึ่งนะครับ พี่ละมุนบอกว่าโอ้ย
เข้าทาง
กินทีไรเข้าทางแต่ว่ากินเป็นลูกหนึ่ง
นึกว่าลูกนึงกินภูเดียวที่เหลือ
อันนี้เป็นเบาหวานครับ
ใส่ตู้เย็น
อันนี้ข้อไม่เสื่อมครับแต่เป็นเบาหวาน ก็แนะนำว่า
กินติดตู้เย็น
คือเราต้องมีธาตุกำมะถันมันจะมีในพวก ผักผลไม้ที่มีกลิ่นแรงเช่นกระเทียม อะไรนะ
สตอ
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจก็จะทุเรียนแล้วก็กระเทียมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เหม็นทุกอย่างแล้วมันจะมีซัลเฟอร์นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือจำไม่ได้เหมือนกันทุกอันนะครับจะกิน อะไรนะ ผมว่ากิน MSM ดีกว่านะ คือกินที่สารสกัด ง่ายครับทุเรียนมันน้ำตาลเยอะครับ ข้อเข่าอาจจะดีนะฮะแต่ว่าเบาหวานมา รายงานการวิจัยจาก Journal of Anti-Aging เขาบอกว่าผู้ป่วย 8 รายที่ใช้ MSM วันละ 2,250 มิลลิกรัมเป็นเวลา 6 สัปดาห์เขามีอาการปวดลดลง 80% เลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วของ MSM นะครับ Double Blind Clinic Trial ผู้ป่วย เข่าเสื่อม 25 คนกิน MSM ประมาณ 6 กรัมต่อวัน อีกคนนึงอีก 25 คนกินยาหลอกปรากฏว่า คนที่กิน MSM มีอาการปวดลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและใช้งานเข่าได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับยาหลอกและไม่มีผลข้างเคียงใดๆเพราะเป็นสารจากธรรมชาตินะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.